สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ ปกติเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดแอมก็จะต้องพาโคโคะสาวน้อยของเรานะคะ ออกไปไลฟ์ที่ฮาราจูกุค่ะ ส่วนเจ้าลูกชายตัวแสบก็จะว่างหรือไม่ก็ออกไปเล่นกับเพื่อนนะคะ ดังนั้นแอมก็เลยหากิจกรรมให้นางทำดูค่ะ แล้วกิจกรรมนี้นะคะก็เรียกว่า Boy Scout ค่ะ ไม่ใช่นักร้อง Boy Scout ของเมืองไทยแต่ก่อนนะคะ แหมรู้เลยว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ มันก็คล้ายๆวิชาเนตรนารีกับลูกเสือที่เมืองไทยนะคะ แบบเอาตัวรอดเวลาอยู่ข้างนอกนะคะ แอมก็พาเจ้าแสบมาลองดูก่อนว่าชอบหรือเปล่า ถ้าชอบก็จะได้ส่งเรียนไปเลย จะได้มีทักษะการอยู่เอาตัวรอดเวลามามีไม่อยู่ แล้วนี่นะคะก็คือฐานแรกที่เราต้องทำค่ะ คือเขาให้ลองหุงข้าวแบบไม่มีหม้อหุงข้าวนะคะ ก็จะมีถุงใสๆนี่นะคะ ที่เราจะได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่ญี่ปุ่นค่ะ หยิบมาได้เท่าไหร่ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็ให้ใส่ข้าวสารกับน้ำในปริมาณเท่าๆกันนะคะ แล้วก็เอาลงไปต้มในน้ำนะคะ ประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็แช่ไว้อีก สิบห้า นาทีนะคะ แล้วมันก็จะออกได้มาเป็นข้าวค่ะ แล้วเขาก็จะให้พับกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ให้ทำเป็นจานค่ะ จานกระดาษนี้ก็จะสามารถใช้ต่อได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเรามีแรปวางไว้ข้างบนค่ะ นี่ค่ะ เด็กที่มาลองเรียนก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ก็มีเห็นไหมคะคนนี้ที่เขาใส่ชุดลูกเสือ คล้ายๆชุดลูกเสือบ้านเรานะคะ ก็คือคนที่เขาเข้ามาเรียนแล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการอธิบายของที่ต้องเตรียมตอนออกไปข้างนอกไปแคมป์หรือเข้าป่านะคะ ป้องกันภัยจากธรรมชาติ อะไรที่เราต้องการบ้าง อย่างเช่น แอลกอฮอล์ เชือก หมวก ห้องน้ำเคลื่อนที่ แล้วก็ผ้าคลุมหรือพลาสติกคลุมกันหนาวนะคะ พอเขาอธิบายเสร็จแล้วนะคะ คุณครูเขาก็จะเก็บของแล้วก็ให้เด็กๆทุกคนนะคะ เขียนเท่าที่ตัวเองจำได้ว่าคุณครูเขาอธิบายอะไรมาบ้างนะคะ คุณครูเขาก็พูดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ อย่างเลยนะคะ เรามาดูกันว่าลูกชายเราเนี่ยจะเขียนได้ขนาดไหนกันเชียว เท่าที่ดูนะคะ นางก็ไม่ค่อยได้ตั้งใจฟังเท่าไหร่ น่าจะเขียนได้ไม่ถึงสิบละมั้ง มาดูกันค่ะ ตัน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  อ้าว ยังไม่ทันไรหันมามองหน้าแม่ละ แอบเป็นห่วงแสบของเราจริงๆเลยเนี่ยเจ้าแสบของเราหันมาขอความช่วยเหลือเป็นครั้งเป็นคราวนะคะ แต่ก็ช่วยไม่ได้ พอไม่ช่วยนางก็งอน ไม่ยอมเขียนเลยเนี่ยดู พอเสร็จแล้วคุณครูเขาก็เริ่มถามนะคะว่าทุกคนเขียนกันได้กี่อันบ้างค่ะ เด็กคนที่เขียนได้มากสุดก็เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ได้เกือบประมาณ ยี่สิบ อย่างค่ะ แล้วก็เด็กที่ได้น้อยสุดก็เป็นผู้ชายนะคะ บอกว่าได้ประมาณ สี่ อย่าง ประมาณ สองสาม คนนะคะ แล้วลูกชายเราก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เก่งมาก หึ ไม่เป็นไร เราไปเอาดีทางด้านอื่นก็ได้ แล้วก่อนจบที่จะไปด่านอื่นนะคะ คุณครูเขาก็บอกว่าตอนแรกกับตอนเนี้ยชุดที่ครูเขาใส่อ่ะ มีของที่เปลี่ยนไปอยู่สามอย่าง มีอะไรบ้าง ให้ฝึกจับผิดกันค่ะ คุณครูเขาก็เลยถามเด็กๆนะคะว่ามีใครสังเกตเห็นบ้างว่าอะไรผิดแปลกไปจากตอนแรกค่ะ ด่านนี้ก็เหมือนให้เด็กๆฝึกสังเกตสิ่งรอบตัวและสถานการณ์รอบๆตัวเราเองนะคะ แล้วนี่ก็อาจจะไม่ใช่แนวลูกชายของเรานะคะ เพราะไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยค่ะ ไม่ยกมือ ไม่ตอบ ไม่เป็นไร เราไปลองอย่างอื่นก็ได้ จนกว่าจะเจออะไรที่มันใช่ ด่านต่อไปนะคะ ก็เป็นเปลหามคนเจ็บค่ะ เขาก็จะให้เด็กๆสร้างเปลขึ้นมาเองนะคะ โดยมีไม้สองไม้แล้วก็ผ้าหนึ่งผืนค่ะ มีใครเคยทำกันบ้างไหมคะ เขาก็จะลองทำให้เด็กๆดูนะคะ แล้วก็จะให้เด็กๆลองทำเองกันค่ะ นอกจากทำเปลนะคะ เขาก็จะให้เด็กลองขึ้นไปนอน แล้วก็ให้ทุกคนช่วยกันหามนะคะ เหมือนสถานการณ์จริงเลยค่ะ เด็กผู้โชคดีค่ะ อยู่ใกล้ๆ พี่ๆเขาก็ถามว่าอยากลองนั่งไหม น้องเขาก็บอกว่าอยากลองค่ะ ตอนแรกก็ให้เริ่มนั่งจากก้นนะคะ และจุดที่น้องเขานั่งนะคะ หัวมันจะเลยเปลค่ะ ก็เลยต้องเถิบลงมานะคะ หัวมันจะได้ไม่ตกลงไป เดี๋ยวก็จะเริ่มยกแล้วนะคะ อยากไปนอนตรงนั้นเหมือนกันนะเนี่ย เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะบอกว่ายกนะคะ แล้วเขาก็จะยกกันค่ะ แล้วระหว่างนี้นะคะ พี่ๆเขาก็จะถามว่ามีใครอยากลองขึ้นบนเปลไหม ไม่มีใครยกมือนะคะ พี่เขาก็เลยต้องขึ้นไปเอง แล้วก็ให้เด็กทุกคนช่วยกันยก บอกหนักกันหมดเลย แล้วดูลูกชายเราค่ะ ทุกคนยกนางก็มัวนิ่ม แค่เดินตามไม่ยอมยก ขี้เกียจนะ ลูกชายเราไม่ค่อยสนใจเล่นแต่หินนะคะ ก็เลยโดนชี้ไปให้นั่งเปล ขอบคุณค่ะ ที่สังเกตเห็น สิ่งเล็กๆน้อยๆ สีเขียวๆ ป้ายก ให้สาวๆยกแบกนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สู้ๆ สาวน้อยสู้ๆ แล้วก็พี่ๆสองคนที่ใส่ชุดบอยสเกลนะคะ ก็เป็นหนึ่งใน member ของบอยสเกลค่ะ กลับมาแล้วลูกชายของเราเป็นยังไงบ้าง สนุกไหม?
ต่อไปก็ต้องมาเตรียมทำเปลนะคะ นี่วางไม้ไว้อย่างนั้นนะคะ มันตลกมากเลยเนาะ แบบทำแค่เนี้ย แล้วคนที่น้ำหนัก สี่สิบห้าสิบ โลก็ขึ้นไปได้โดยไม่ตก เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ โมต้องม้วนตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ม้วนขึ้นไปตรงไม้ไผ่ แล้วก็พาดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะก็ถึงเวลาของลูกชายโชว์พลังแล้วค่ะ ชายหนุ่มสองคน ต่อไปใครจะเป็นคนมานั่งเอ่ย สาวน้อยคนนี้นะคะ ลูกชายจะไหวไหม มาดูกันค่ะ หัวน้องเขาเลยมาข้างบนนิดนึงนะคะ เช็คความเรียบร้อยให้ลงไปที่ที่สมควรจะอยู่นะคะ พอเช็คความเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ยกได้เลยค่ะ ไป ลูกชายไหวไหมเนี่ย รีบเดินรีบเดิน ผมจะได้รีบวางอะไรประมาณนั้น อย่าขยับเยอะนะคะ เดี๋ยวหล่นนะลูก เย้ วางเสร็จก็หันหน้ามาแบบแค่เนี้ยสบายสบาย เจ้าลูกชายนี่ เสร็จแล้วก็จะไปฐานต่อไปค่ะ เขาก็ให้เตรียมขวดน้ำกับถุงมือมาด้วยนะคะ ก็จะเป็นการทำน้ำสกปรกให้เป็นน้ำสะอาดค่ะ ก็จะต้องใช้ขวดพลาสติกนะคะ หั่นเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ทรายกรวดถ่านหินต่างๆค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ โชว์พาวมากค่ะ แล้วก็ต้องใส่จุกเป็นผ้าไว้ข้างล่างนะคะ เพื่อไม่ให้ถ่านอะไรอย่างนี้มันหล่นลงไปข้างล่างค่ะ ก็ต้องยัดให้มันไปอยู่ที่ก้นเลยนะคะ เพื่อจะไม่ให้ทรายตกลงไปข้างล่าง สิ่งที่จะต้องใส่ก็มีสี่อย่างนะคะ แล้วก็ต้องใส่ให้มันเป็นชั้นที่ถูกต้องค่ะ มันถึงจะสะอาด แต่พอทำเสร็จแล้วก็ลองถามลูกชายดูนะคะ เขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้สะอาดขนาดนั้นนี่ แต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยเนาะ หลังจากนี้ก็มีอีกฐานนะคะ เป็นการจุดไฟโดยใช้ถ่านที่หมดแล้วค่ะ แต่แอมต้องไปฟังเขาอธิบายโปรแกรมค่ะ เลยไม่ได้ไปดู เขาก็จะให้กระดาษบอกวิธีทำมานะคะ แล้วก็ให้กลับมาทำที่บ้าน เป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลย กระดาษเลอะน้ำนิดนึงนะคะ เพิ่งล้างจานมาเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็นี่นะคะ เป็นถุงที่เซย่าทำไว้ค่ะ ใส่ข้าวสารแล้วก็ใส่น้ำนะคะ แล้วก็อย่าให้ลมเข้าไปข้างในค่ะ ให้มันแบนๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเอาเข้าไปต้ม เอาเข้าไปต้มเลยค่ะ ต้มเนี่ยเขาบอกให้ให้ต้มไฟเบานะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ครบแล้วนะคะ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ แล้วเราก็จะมาปิดแก๊สนะคะ ดูสิคะ มันเป็นเม็ดแล้วเนาะ เนี่ย มันเป็นข้าวแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้แช่ต่ออีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อจะไม่ให้แกนตรงกลางมันแข็งค่ะ จะให้มันนิ่ม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง
เสร็จแล้วค่ะ มาดูกันเป็นยังไงเนาะ โอ้
ในเชียชิมข้าวครับ ข้าวเป็นไงบ้าง คืออะไรครับ อร่อยไหมไม่อร่อย
อร่อย
ไอชิ
ครับ
ใครอยากรู้ว่าข้าวที่หุงในถุงเป็นยังไงนะคะ ก็ลองเอาไปทำดูได้นะคะ ข้าวสารกับน้ำในปริมาณเท่ากันค่ะ และนี่ก็เป็นแพมเฟล็ตที่เขาให้มานะคะ บอยสเกล ถ้าเข้าร่วมกับเขาก็ต้องซื้อชุดนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่น เยนค่ะ มันก็แอบแพงอยู่เนาะ นี่เป็นชุดสำหรับปสามถึงปห้านะคะ แล้วก็ปหนึ่งถึงปสองหรือว่าโตกว่านั้นนะคะ ก็จะเป็นชุดประมาณนี้ค่ะ นี่ Beaver Scout กับ Venture Scout นะคะ ปีหนึ่งก็จะต้องจ่ายประมาณ หกถึงเจ็ดพัน เยนนะคะ แล้วก็ในหนึ่งเดือนจะต้องไปเข้าร่วมกับเขาประมาณ สองถึงสาม ครั้ง แล้วก็จ่ายรายเดือนประมาณ สี่พัน เยนค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันให้คลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ